วันนี้เราจะมาทำกล้วยฉาบทานกันนะคะ เราจะใช้กล้วยหอมนะคะ แต่ถ้าเรามีกล้วยน้ำว้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เกลือสำหรับแช่นะคะ แช่กล้วยเวลาที่เราปอกกล้วยนะคะ น้ำมันพืชสำหรับทอดนะคะ น้ำตาลทรายนี่จะเป็นส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาลทรายเนยนะคะ เนยสดจืด เกลือ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นใบเตย เราจะมาทำส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ จะได้หอมๆตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เกลือนะคะ พอใบเตยของเราสุกแล้วนะคะ แบบนี้แล้ว เราก็จะใส่เนย ใส่เนยสดลงไปนะคะ ก็จะหอมทั้งกลิ่นใบเตยแล้วก็เนยนะคะ พอน้ำเชื่อมของเรา ข้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเหนียวเนาะ ข้นๆหน่อยนะคะ เราจะปิดไฟเลยนะคะ โอเค พักส่วนของน้ำเชื่อมไว้ เตรียมน้ำไว้นะคะ สำหรับที่เราจะแช่กล้วยที่เราปลอกไว้แล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เราจะมาปอกเปลือกกล้วยนะคะ ตัดหัวท้ายใส่ถุงมือด้วยนะคะ สวมถุงมือด้วย เพราะว่า เปลือกของกล้วยจะมียางอยู่นะคะ จะดำได้ ตัดหัวท้ายแบบนี้นะคะ ก็ผ่านะคะ ผ่าเป็นแนวยาวแบบนี้นะ ตัดหัวนะคะ ตัดท้าย แล้วก็ผ่าเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ค่อยๆลอกเปลือกออก แบบนี้นะคะ ค่อยๆแกะออก จากนั้นเรามาแช่น้ำนะคะ น้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ เราจะนำ กล้วยของเรานะคะมาฝานนะคะ สไลด์แบบนี้นะคะ เป็นแผ่นบางๆ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองให้ดูลูกใหม่นะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ ยิ่งบางยิ่งกรอบนะ ยิ่งเวลาไปทอดนี่จะยิ่งกรอบนะคะ เราตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ใช้ไฟกลาง ใช้ไฟกลางพอน้ำมันเราร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไป อันนี้เป็นเทสดูนะคะ ว่ากระทะเราใช้ได้ น้ำมันเราใช้ได้หรือยัง แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คอยคนนะคะ ไม่ให้กล้วยของเราติดกันนะคะ โอเค ให้แยกออกเป็นชิ้นคลายชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ พอกล้วยของเรานะคะ เหลืองได้ที่ที่เราพอใจแล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บขึ้นนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อน แบบนี้นะคะ กล้วยที่เราสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่ในน้ำเชื่อมนะคะ คลุกๆให้เข้ากันนะคะ น้อยๆก่อนนะคะ เพราะเกรงว่า กล้วยฉาบของเราเขาจะแตกได้นะคะ เขาจะหักได้ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆคลุกนะคะ ให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่ตะแกรงอีกนะคะ ให้เขาสะเด็ด น้ำเชื่อมนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เรารอให้เขาสะเด็ดน้ำเชื่อมก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปทอดอีกทีนึง เราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้น้ำมันเดิมที่เราทอดไปตอนแรกนะคะ พอกระทะเราร้อนน้ำมันเราร้อนแล้ว เราก็ใส่ กล้วยฉาบนะคะ ที่เราเคลือบน้ำเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกรียมเกินไปนะ เพราะถ้าเราไม่ทอดเขาก็จะแฉะนะคะ พอได้ที่แล้วก็เก็บขึ้นเลยนะคะ กล้วยฉาบของเรานะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เราสามารถที่จะนำวัตถุดิบนะคะ บ้านๆเรามาทำได้เลยนะคะ จะเป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยไข่หรือว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้หมดเลยนะคะ ใช้วัสดุที่เรามี วัตถุดิบที่เรามีนะคะ โอเค